สวัสดีครับ ผมเจมส์ครับ คุณกำลังอยู่กับ Coffee Story Podcast รายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกอันน่าหลงใหลของกาแฟครับ
โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ Coffee Story Podcast
สวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็น episode ส่งท้ายปีนะคุณเจมส์
นะอัดกันตอนวันสิ้นปีเลย
ใช่ ตอนประมาณ 11:15 น.
ส่วนได้ฟังเมื่อไหร่ไม่รู้
ก็อีกเรื่องหนึ่งอาจจะถ้าขยัน
<laughs>
<laughs> ถ้าผมขยันก็ลงวันนี้
เออ
แต่ถ้าไม่เสร็จก็อาจจะเป็นวันเสาร์
อืม
แต่ต้องโอ้โห อากาศเย็นนะ วันนี้อากาศดีเลยเนาะ
อืมทำไมครับเปิดแอร์เยอะเหรอ
อ๋อ พอดีไปไม่เป็นเลยว่ะ
โทษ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 
<laughs> อากาศมันหนาวไงอุณหภูมิมันลดลง
อ๋อเหรอ
โอ้โหไม่เตรียมมาเลยอ่ะ
ผมไม่รู้เลยผมไม่ได้ออกไปไหนไง
นี่เราก็โดนสดกันเลยนะ มุกขำไม่ขำอะไรเงี้ย
อืม
เอาไว้ก่อนนะ 5 บาท 10 บาท เพื่อนผมสอนมาดีด้วย
<laughs>
<laughs> เกริ่นมาตั้งนาน จริงๆก็ต้องขอบคุณนะฮะ เหมือนเดิมขอบคุณเป็นทุก episode เลย <laughs> ก็เป็นวันสิ้นปีแล้ว เราก็เลยอยากจะมาคุยกันหัวข้อสบายๆมั่ง
อืม
เป็นถือว่าเป็นแบบรับขวัญวันสิ้นปีของพวกเราที่ได้ลองทำกันมา ก็ยินดีนะครับ ก่อนอื่นบอกไว้ก่อนยินดีที่จะรับคำติคำชมทุกอย่าง พูดคุยกันได้ที่ The Proof Cold Brew หรือจากในอีเมลที่อยู่ในหน้าพอดแคสต์ที่ทุกคนได้เห็นนะครับ พวกเรายินดีน้อมรับคำติชมทุกอย่างเนาะ แต่วันนี้ก็พอดีมีแฟนคลับท่านหนึ่งนั่น ขออนุญาตเรียกว่าแฟนคลับนะครับ
เฮ้ย
เอ้ย ขนลุกเลยมีแฟนคลับด้วย
ถึงระดับนี้แล้วเหรอ
นึกว่าฟังกันอยู่2คน
<laughs>
<laughs> ก็มีคนติดต่อมาหลังไมค์ เขาบอกว่าอยากลองฟังดูหน่อย ฟังว่าพอดแคสต์ที่ไม่มีสองคนคุยเนี่ยเป็นยังไง
เออ อ๋อก็คือไม่หมายถึงว่าคุยคนเดียว หรือไง
เปล่า ก็คือให้เลิกไปเลยได้ไหม
อ๋อไม่มีสองคนไม่มี
<laughs>
สักคนเลยเหลือศูนย์คนเงี้ยเหรอ
แฟนคลับใจร้ายจัง
<chuckles> เศร้าจัง
<laughs> แซวแซวแซว
อ๋อ
จริงๆจริงๆเขาแอบชอบนะ เขาบอกว่าเราคุยกันน่ะ สนุกเลย
อืมอา
ตอนแรกเราก็นึกคิดว่าสนุกกันอยู่2คน
ดีขอบคุณครับ เออ
ก็ถ้ามีคนสนุกกับเราด้วยก็ขอบคุณมากนะครับ
ก็ยินดีครับยินดีถ้าสนุกก็ขอบคุณครับ
ยินดียินดี
<chuckles>
<laughs> สำหรับวันนี้เรื่องอะไรคุณเจมส์แฟนคลับถามอะไรเรามา
อาอันนี้แบบคุณแบงก์ก็บอกว่ามี แฟนคลับท่านหนึ่งเขาบอกว่าอยากให้เล่าเรื่องของกาแฟแคปซูลนะครับของ Nespresso เนาะเอาวันนี้เราเน้นหลักกันที่ Nespresso ก่อนละกันน่าจะ ท็อปฮิตนะฮะ
อืมอืมใช่ๆคุณเจมส์เคยได้ยินไหม Nespresso
Nespresso แน่นอนเคยได้ยินครับ
เนาะค่อนข้างดังนะผมว่าช่วงหลังๆดังดังมากเลย
ใช่ๆผมว่ามันเป็นแบบอยากกินใช่ไหมเอาแคปซูลใส่เครื่องนะกดปุ่มป๊าบได้กินเลย
โอ้ นี่มันแบบ shut up and take my money เลยเนี่ยนะ
เออเนาะใช่ไหม
<chuckles> ใช่ไหมขอให้มีทุน
ใช่ๆใช่ๆ
คุณก็ได้กินกาแฟดีๆสักอย่างหนึ่งโอ้ทุนนิยมนี่มันใช้ได้นะ
อา <chuckles> ครับ
<chuckles>
อืม เนาะ
อ่ะแล้วสรุปมันคืออะไรนะคุณเจมส์
เออ
Nespresso
Nespresso ก็เป็นเครื่องเรียกว่าไงดีเครื่องชงกาแฟจากแคปซูลก็แล้วกันครับลักษณะก็คือเหมือนปกติเนี่ยเวลาเราไปตามร้านใช่ไหมก็จะบอกเขาว่าอยากกินลาเต้อยากกินอเมริกาโน่อะไรก็บอกบาริสต้าเขาก็ทำให้เราเนาะอันเนี้ยก็คือเขาก็จะเป็นแคปซูลแบ่งเลยมีกาแฟแบบไหนมีกาแฟเป็นยังไงแคปซูลเขาก็จะมีเหมือนรสชาติของเขาเนาะมีหลายๆแบบเวลาซื้อก็ไปซื้อแคปซูลมาอยากกินเฮ้ยวันนี้อยากกินลาเต้ก็ไปหยิบแคปซูลลาเต้ใส่
อืม อืม
วันนี้อยากกินเอธิโอเปียเอธิโอเปียก็มีนะไปถึงระดับ specialty ใช่ไหมคุณแบงค์บอกผมมา
อืมอืม
ก็หยิบแคปซูลเอธิโอเปียใส่แล้วก็จะได้กินกาแฟอืม
ใช่ถือว่าสะดวกรวดเร็วเรียบง่าย
อืม
แล้วก็ถ้าจะบอกว่าคนที่ไม่ชอบทำเนี่ยก็คุ้มค่าสุดๆผมก็ไม่อยากจะอวยแต่ก็ประมาณนั้นเลยนะ
อืม เออ
เออ
โอ้อย่างคุณแบงค์นี่ช่วงหนึ่งก็เคยกินอยู่บ่อยๆใช่ไหม
แล้วอืมๆใช่เลยแล้วสารภาพนะครับจริงๆผมชอบด้วยนะ
อืม
เออชอบมากกว่าทำเองอีกในบางครั้งคือ
อืม
พอดีอะที่ทำงานอะครับเขามีกาแฟเครื่องชง Nespresso เนี่ยมาตั้งแล้วก็เหมือนให้พนักงานเนี่ยไปซื้อแคปซูลมาเองแหละแล้วก็กินได้เลย
อ๋อ อ๋อ
มีแค่เครื่องมีแค่เครื่อง
โอ้โฮ
แคปซูลไม่แจกแคปซูลไม่แจก
ผมนี่แบบถูมือแล้วเฮ้ยบริษัทอะไรวะไปสมัครบ้างเออ
โอ้โฮ เออขอสักที
ลองกินกาแฟเสียหน่อย <chuckles>
แค่กาแฟก็คุ้มแล้ว
อืม
<chuckles> เออนั่นแหละแล้วก็พอมันนานๆเข้าเนาะบางทีเรางานช่วงเรางานเยอะ
อืมๆ
มันก็มี moment ที่แบบอยากกินกาแฟดีๆแต่ต้องใช้เวลาให้น้อยที่สุดก็โอ้โฮ
เออ
Nespresso เนี่ยช่วยได้เยอะเลยช่วยได้เยอะจริงๆแล้วกาแฟเขาถือว่า standardize มาแล้ว
อืม
รสชาติดีนะครับถ้าใครไม่เคยไปกิน
แรกๆแรกแรกๆเรามี Anti ไหมว่าเรานี้ชงแบบชงมาก่อนอะเมื่อก่อนดริปเมื่อก่อนแบบชง
Anti
AeroPress มาแล้วแบบอุ๊ยโอ้โฮเครื่องแบบแห้งอะไม่มี ความสุนทรีเลย อะไรอย่างเงี้ย เรา Anti ไหมแรก ๆ
เออ จริงๆมันแบบ มันเป็นอย่างเงี้ยเนาะพวกเราก็มีอีโกอะแบบโอ้โฮแบบเฮ้ย
<laughs> อือฮึ
กูทำตั้งนานอะ
อา ชงเองไม่อร่อยเท่า
อือ
ก็บอกว่าอร่อยกว่า
เฮ้ยโอ้อร่อยกว่าเฮ้ยมันบดเองด้วยนะกว่าจะบดเสร็จกว่าจะใส่กว่าจะ
<chuckles> เออใช่ เออ เฮ้ยบ้าน่ะ
แล้ว
เราใส่ effort ไปตั้งเยอะ
ไอ้เครื่องแบบนี้
ทุ่มเทเวลาไปตั้งนาน ซื้ออุปกรณ์ตั้งหลายอย่าง
เออ
มันจะไปอร่อยน้อยกว่าเครื่องได้ไง
ทำเท่าได้ไง
เราไม่ยอมรับใช่ไหมเออ
เออ พอกินก็ ทำได้ดีว่ะมัน
<chuckles>
เนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าใครจะทำผลิตภัณฑ์หรืออะไรบางอย่างนะต้องทำให้ไอ้คนอย่างผมเนี่ยแบบ
<laughs>
จำนนด้วย ความพ่ายแพ้อะคือ
เออ
เออมันใช้ได้เลยมันใช้ได้เลย
เออ
เออ แล้ว ต่อด้วยคำถามเลยว่าแล้วทำไมต้องใช้ด้วย Nespresso เมื่อกี้ก็แอบเล่าไปแล้วคือเรื่องความรวดเร็วเนี่ยผมว่าโอ้โฮกินขาดเลยกินขาดเลย
อืม อืม แน่นอน เร็วกว่า Slow Bar เร็วกว่าเครื่องที่คิดว่าล้างสะดวกที่สุดแล้ว
เร็วกว่า <unintelligible>
อย่าง AeroPress อยู่ดี
อืม เร็วกว่าเยอะนี่คุณอันนั้นล้างสะดวกใช่ไหม
<chuckles> อืม
อันนี้คุณไม่ต้องล้างอะ อันนี้คุณล้างแค่แก้ว
<laughs> เออ
เอออันนี้คุณล้างแค่แก้วเลย ไอ้ AeroPress นี่อื้อฮือกากกาแฟก็ต้องทิ้ง
เออ
ล้าง AeroPress ก็ต้องล้างนะ อันนั้นคิดว่าล้างง่ายที่สุดในบรรดาทั้งหมดแล้วนะ
เออ คิดว่าอันนั้นล้างง่ายแล้ว อันนี้คือไม่ล้าง
ไม่ต้องล้าง
เออ
เดี๋ยวมีแม่บ้านออกไป
เร็วกว่าล้างง่าย คือไม่ล้างนั่นเอง
ไม่ต้องล้างโอ้โฮ คือมันสะดวกสุดๆเอางี้ ในการ compare เทียบแล้วกัน ถึงแม้คุณมี Espresso Machine ตัวใหญ่ก็ตามอะ
อือ ๆ
คิดดูกว่าจะไป maintenance กว่าจะแบบคุณต้องมาล้างคุณต้องตั้งไอน้ำร้อนให้มันขึ้นมา Nespresso นี่มันใช้ไฟฟ้าเนาะแล้วก็แบบกดรอเวลาให้น้ำมันเดือดเข้าไป ในห้องทำความดันของมันเนี่ย
อืม
แป๊บเดียวไม่เกินแบบ5นาทีอะ ครั้งแรกเลยนะเสียบปลั๊กแล้วกดอะ คุณแบบทำได้เลยแล้วระหว่างนั้นถ้ามีคนมากินทั้งวันอะ ก็คุณแทบไม่ต้อง heat มันเพิ่มเลยเพราะน้ำก็จะร้อนอยู่ตลอดเวลา
อืม
เออเนี่ยคือเป็นเหตุผลว่า Nespresso ผมว่ามันได้รับความนิยมในสำนักงานได้อย่างง่ายๆเลย
อืม ๆ
เออดีๆ
ผมเห็นแบบหลาย ๆ ที่เหมือนเขามีขายเป็นแบบแพ็กเกจรายเดือน อะไรอย่างงี้ มีเหมือนกันนะแบบ
เออ
ใช่ไหม
ใช่ๆแล้วข้อดีของผมรู้สึกว่าอะบางสำนักงานนะเขาก็จะมีเครื่องชงแบบตัวใหญ่เลยเนาะ แล้วก็มีเมล็ดกาแฟใส่ให้เลยตอนหลังๆของผมก็ก่อนที่ผมจะออกจากที่เก่าอะเขาก็มีแบบตัวใหญ่ให้กดฟรีเลยนะ
อือๆ อืม
ซึ่งจริงๆก็ดีมันก็ฟรีเนาะแต่ที่มัน
อา
<chuckles> อาจจะไม่ดีคือมัน customize ไม่ได้ไง คือคุณกินไม่เหมือนคนอื่นอยู่แล้วอะ
อา
ใช่เปล่า คุณต้องมีเมล็ดกาแฟที่คุณชอบอะ
อืม
เออ Nespresso คุณแบบ คือคุณใช้แคปซูลอะมันก็เปลี่ยน
อา คือจบเป็นช็อต ๆ ไป
ใช่
ใช่ไหมคือแบบคุณอยากกินอันอื่น
อืออืม
คุณก็ไปเอากาแฟอื่นมาสิ ก็คุณกดของคุณเสร็จ
ใช่
ผมก็กดกาแฟผมต่อ
ใช่คือลางเนื้อชอบลางยา
อืม
อยากทำอะไรก็ Nespresso เขาแบบจัดให้คุณได้แล้ว
อืม
กาแฟมันเยอะมากนะ มันเยอะมากจริงๆมันเยอะแบบในระดับที่
อืม ๆ
คุณเลือกได้เลยคุณอยากกินอะไร แต่ถ้าเป็นสายผมที่ชอบกาแฟแบบ floral มันก็อาจจะน้อยไปหน่อย
อืม
เออแต่ตาม seasonal เนี่ย มันก็มีเพิ่มขึ้นมานะ แล้วก็สนุกตื่นเต้น
อ๋อมีแบบเหมือน DMC ตามเทศกาลเงี้ยเหรอแบบ
ใช่ๆ
ออกเฉพาะช่วงนี้อะไรเงี้ยนะ
ใช่ๆก็เรียกว่าสนุกตื่นเต้นนะครับ คือคุณก็อาจจะเฝ้ารอนิดๆว่าเฮ้ยช่วงคริสต์มาสมันจะมีอะไรหรือเปล่า
เออๆๆ อืม
มันจะมีแบบ Starbucks ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆตอนที่แบงค์บอกว่ามันมีเอธิโอเปียผมก็แบบช็อกแล้วเหมือนกันนะโอ้โฮแบบ
มัน
นี่คือผมอะคิดว่าเฮ้ย Nespresso อะคือ กาแฟแบบจะเรียกว่าไงกึ่งสำเร็จรูปอะ เขาไม่น่าแบบ
เออนึกว่าเนสกาแฟเปล่า
พิถีพิถันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะแบบ มองว่าลูกค้าเขาคือคนที่ จะกินกาแฟแบบ ลึกซึ้งจริงจังแบบสุดทางอะไรอย่างเงี้ย
เออผมว่า
แต่กลายเป็นว่า คือคนที่มากิน Nespresso อาจจะไม่ใช่คนที่ ขยับจากกาแฟกึ่งสำเร็จรูปขึ้นมาอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นคนที่ อยาก อยากกิน slow bar แต่ว่า ไม่มีเวลา ก็เป็นได้ใช่ไหมก็เหมือนถอยลงมาอะไรเงี้ยแบบ
ใช่ๆ
โอเคเรายอม compromise กันเรา custom น้อยหน่อยแต่เราได้กินเร็ว
เออผมว่ามันค่อน
แล้วก็ยังอร่อยด้วย
ข้างลงตัวลงตัวลงตัวเลยอะถ้าคุณมี effort อะอย่างที่บอก
อืม
<chuckles> ถ้าคุณมีเงินในระดับที่
<coughs>
ยอมจ่ายนิดหนึ่งเพื่อแลกความเร็วอะ
อืม
คือมันโอเคมากเลย เออ เออก่อนที่จะไปถึงแบบบทสรุปใกล้ๆงั้นเดี๋ยวเรามาต่อหัวข้อถัดไปนิดหนึ่ง แล้วถ้ามันมาเทียบกับ
อืม
เอสเปรสโซกับ Other Methods มันเป็นยังไงนะ
นะ อืม
เอองั้นเอามุมมองผมก่อนแล้วกันคนที่มีประสบการณ์ตรงเนาะที่เคยกิน ผมคิดว่า ถ้าเทียบกับเอสเปรสโซนะ ลึกๆมันก็ยังสู้ไม่ได้หรอก
อืมๆ
เออถึงแม้เขาจะเคลมว่าความดันมันเท่ากัน หรือจริงๆความดันเยอะกว่าด้วยเพราะว่าเครื่องมัน compact ใช้แคปซูลมันก็ต้องใช้การอัดน้ำเข้าไปเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันก็
อือ
ไม่ได้มีผลหรอกครับเพราะว่าเขา customize ให้เหมาะกับวิธีที่มันชงอะ คุณจะมาเทียบกันตรงๆไม่ได้แต่ถ้าเทียบกับ
อืม อืม
เออมันเทียบกับ กลิ่น ที่ได้ออกมาเนี่ย หรือแม้กระทั่งแบบ body ที่ออกมาผมว่ามันก็ยังต่างกันอยู่อะ มันตรงๆไม่ได้อะ อีกอย่างหนึ่งคือ กาแฟของเขามันปริมาณน้อยนะ
อ๋อ
เออ ถ้าคุณไปดูข้างกล่องคุณอาจจะแบบตกใจว่า มันน้อยกว่า Espresso shot ปกติอีก
อืม
ปกติ Espresso shot มันอยู่ประมาณสัก7-9กรัมอะ
อือฮึ
Espresso ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะประมาณ 5กรัมถึงประมาณ7กรัมแค่นั้นเอง
อืมอันนี้
แล้วแต่เม็ดกาแฟ
ต่อแคปซูลเนาะ
ต่อแคปซูลครับใช่ๆต่อ1แคปซูล
เดี๋ยวๆแคปซูลหนึ่งประมาณเท่าไรครับประมาณกี่บาท
ก็ อ๋อคืออย่างไอ้ตัว specialty ของผมเนี่ยมันอยู่ประมาณ24 บาท
อืม
ก็แพงนะ
ก็ไอ้เอธิโอเปียเนี่ยนะ
ใช่ไอ้ตัวเอธิโอเปียที่ผมชอบกินเนี่ย
ก็คือ24บาทได้5กรัมเออ
ก็ ใช่24 บาทได้5กรัมปกติ เราไปกินกาแฟแบบอเมซอนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะใช้ Double Shot ก็อยู่ประมาณ18กรัมนะ
อา อืม
คือถ้าคุณจะได้โดสกาแฟ
ซึ่งพูดว่าแค่2ช็อตเนี่ยไม่ได้ถูกไหมจริงๆมันคือประมาณ
ใช่
3แคปซูลหน่อยๆเลยถูกไหม
ใช่ๆก็คือ 2ช็อตเป็น2 ช็อตมาตรฐาน
ซึ่งก็ถ้าคูณต้นทุนเนี่ยเท่ากั
เออ
บจะให้ได้ความเข้มข้นเท่าๆกับ Double Shot ปกติเนี่ยก็
อืม
เกือบๆ80บาทแล้วถูกไหม
ใช่ก็คือเกือบๆ3แคปซูลเลยอะคุณถึงจะคลิกแบบที่เท่าอเมซอนนะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าอเมซอนมันมากไปอะ
อืม อืม
สัก2ช็อต ก็น่าจะเหมาะกับการอยู่ได้ทั้งวันแล้วกัน
อืม แต่2ช็อตก็50บาทแล้วนะ
เออก็50 บาทแล้วนะครับก็คุณไปซื้อร้านกาแฟให้เขามาส่งอะ
อืม
ก็น่าจะได้นะถ้าร้านกาแฟอยู่ใกล้ๆที่ทำงาน
อะไรเงี้ยเออแต่มันก็ <tsk> อืมเป็นจุดก้ำกึ่งเนาะ
ก้ำกึ่งๆมันต้องแลกแหละคืออันเนี้ยคุณสะดวกเลยแบบ
อืม อา เข้าใจ
คุณไม่ต้องรอใดๆทั้งสิ้น
ไม่ต้องไปไหนไงไม่ต้องรอด้วยเออ
เออจะประชุมปุ๊บเฮ้ยพี่ผมขอ10วิ เดินเข้าไปแบบกดปุ๊บๆจริงๆมันใช้มากกว่านั้นแหละแต่เราก็เผื่อเหลือเผื่อขาด พวกเราชอบต่ออยู่แล้ว
เออ
<chuckles> ขอ 10วิครับพี่
<chuckles> เออ
จริงๆหายไป5นาที
อืม
<chuckles> เออแต่มันเร็วเร็วเร็วกว่านั้นแน่นอน
อืม
เออผมว่าเนี่ยความแตกต่างแล้วก็คือรสชาติที่มันต่างต่างจริงแต่ได้ความเร็วขึ้นมา และยิ่งที่เราพูดไปถึง Slow bar ทั้งหลายนะ ความเร็ว Nespresso นี่กินขาดเลย
อืม
กินขาดแบบทิ้งไม่เห็นฝุ่น การชงความง่ายก็โคตรง่ายเลย ไม่ต้องคิดเยอะ แต่จริงๆมันมีข้อเสียอยู่นิดๆนะครับก็คือ เวลาเครื่องมีปัญหาเนี่ยคุณจะเหวอมากเลยอะ ผมเคยเจอ
อาๆ
เออมันแบบ อิเล็กทรอนิกส์อะเนาะของพวกเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นอะไร อยู่ดีน้ำก็ไหลแบบไหลนิดเดียวอะ หรือบางทีก็ไฟกระพริบๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือ มันก็ต้องรู้นิดหนึ่งอะวิธีการแก้ปัญหาคืออะไร
เนื่องจาก มันมีไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวเนาะมันจะไม่เหมือนกับพวก
เออ
อย่างเครื่องชงมืออื่นๆที่มันไม่ได้ใช้ไฟฟ้าไม่มีอิเล็กทรอนิกส์ข้างใน ก็ดูว่าอะไรเสียเปลี่ยนชิ้นส่วนไปตามเรื่องแต่อันนี้พออาจจะเสียมีเรื่องระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้ก็จะเริ่มงงๆแล้ว
ใช่
อ๋อคือมีปัญหาเรื่อง
ใช่
maintenance เนาะอาจจะ maintenance เองได้ยากกว่า
ผมว่าเรื่องการ maintenance ก็เป็นเรื่องที่งงอีกเรื่องหนึ่งคุณอาจจะลืมต้นทุนแฝงอย่างเช่นค่าไฟฟ้าไง
อืม
เออเพราะว่าถ้าคุณอยู่สำนักงานคุณอาจจะไม่คิดเยอะ
นี่ความคิดแบบนักธุรกิจนะ
เออๆแค่เออธุรกิจนิดหนึ่งนะ <chuckles>
<chuckles>
เออๆคือมันมีต้นทุนตรงนี้หน่อยคือถ้าเป็นสำนักงานแบบที่ออฟฟิศคุณคุณคงไม่คิดเยอะอะแต่ถ้าคุณมาตั้งที่บ้านแล้วก็มีคนชักเข้าชักปลั๊กเข้าชักปลั๊กออกอะไรอย่างเงี้ยมานั่งต้มไฟต้มน้ำใหม่เรื่อยๆอะก็อาจจะ
อืม
suffer นิดหนึ่งนะ
อืม
เออแต่ถ้าคุณมีเตาไฟฟ้า
ไม่ นับว่า ไม่นับว่าค่าแคปซูลสำเร็จรูปเนี่ยก็แพงกว่ากาแฟปกติแล้วด้วยนะใช่ไหม
อืมๆ ใช่ๆ
ในปริมาณที่เท่าๆกันอย่างเอธิโอเปียจริงๆตัวอย่างก็อาจจะ extreme นิดนึงเนาะเพราะปกติ
อืม
ก็กาแฟมันก็ไม่ได้แค่5กรัมถูกไหมถ้าเป็นแคปซูลรสชาติอื่นปกติเขาก็มีของเขาอยู่ใช่ไหม
ใช่ ใช่รู้สึกว่ามันก็ต้องประมาณสัก6-7มั้งถ้าผมจำไม่ผิดอะก็ใกล้ๆกับกาแฟช็อตแต่แบบติดค่าต่ำ
อาๆอืม
เออก็ติดมาแบบช็อตต่ำๆแต่หลายๆคนที่กินเขาก็บอกว่าเขาก็ต้องใช้2แคปซูลทั้งนั้นนะครับคนที่ติดกาแฟอะ
อืม อือๆๆอ๋อเพราะฉะนั้นแบบเวลาคุณไปซื้ออาจจะแบบเฮ้ยเหมือนมันไม่ได้ต่างมากแต่พอต้องกินทีละ2แคปซูลโอเคเริ่มต่างแล้ว
เออ เริ่มๆใช่ๆเพราะว่าถ้าอย่างดีสมมุติผมให้กาแฟดีๆเลยนะกรัมละ2บาทอย่างเงี้ยใช่เปล่าที่เราทำกันเองอะที่เราซื้อกันเอง2บาทคุณใช้สมมุติ15กรัมก็30เอง
อืม อืม
เออกาเฟอีนก็ต่างกับคือคุณกินได้เต็มๆแน่นอนอยู่ได้ทั้งวันอะอืมแต่ก็เหนื่อยหน่อย
อา อืม อืม
แต่ก็เหนื่อยหน่อย
อืม
เหนื่อยหน่อยเราอะจนก็เหนื่อยหน่อย
<chuckles>
อ๋อ
ไม่เอาไม่ร้องนะไม่ร้องไม่ร้อง
เออใช่ไหมมันก็แลกกันแหละครับเรื่องเงินเรื่องอะไรแต่เรื่องผมว่าข้อดีสุดๆ no argument เลยอะก็คือความเร็ว
อืม
เอาไปเลยให้คุณเลยความเร็วนี่แลกกับเงินได้
อืม
ผมว่านะหลายคนที่รีบก็ยอม
อืม
รสชาติก็ไม่ได้หนีนะผมว่าดีเลยในระดับที่คุณกินแล้วคุณไม่ค่อยตะขิดตะขวงอะคือมันดีกว่ากาแฟชงแน่นอนผมบอกงี้ดีกว่าไอ้แบบ
อาๆๆ
เออ freeze dry หรืออะไรก็ตามดีกว่าเยอะดีกว่าเยอะจริงอยากให้ไปลองเออมันมีให้ลองด้วย
อืม อ้าวเหรอ
เออคุณสามารถแบบไปช็อปของ Nespresso อะครับที่ผมเคยไปคือไปที่พารากอน
ครับ
แล้วคุณอยากลองกี่แคปซูลก็ไปลองเลยแล้ววันนั้นคุณก็ไม่ต้องกินกาแฟอีกเลย
เฮ้ย อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยๆอ๋อถ้าทำงานใกล้แถวนั้นก็สบายเลย
<chuckles> กิน พี่พงษ์
วันนี้แบบเฮ้ยพี่ครับผมสนใจตัวนี้ลองชิมหน่อย
ขอลอง เออ
อาได้แล้วรอดไปอีกวันหนึ่ง
ลองจนพนักงานถามว่าน้องมาเป็นพนักงานแทนพี่ไหม
<chuckles>
<chuckles> น้องมาทุกวันมาเช้ากว่าพี่อีกเหมือนมาลองก่อนไปทำงานเลย
<chuckles>
<chuckles> ได้เหรอ ไม่น่านะ
อืม
แต่ไปลองก่อน ไปลองในสิ่งที่คุณชอบ แล้วก็ผมว่าก็ดีนะ สำหรับคนที่ต้องการความเร็ว โอ้โห ย้ำมาไม่รู้กี่รอบ
อืม
แล้วก็ฟังพอดแคสต์เราเพลินๆเอาแล้วกัน
ได้
เรื่องความเร็วคุณก็ใช้ Nespresso แล้วนี่ ใช่ไหม
อืม แหมก็ยัง tie in เข้าไปได้เนอะ
เก่งว่ะ
<chuckles>
<laughs> เรื่องการขาย ขอหน่อย ขอหน่อย <chuckles> ผมก็พูดมาสักพักแล้ว งั้นเราลองมา summary ไหม summarize กันสักหน่อย
อืม
ว่าสุดท้ายแล้วมันคือไงบ้าง อ่ะ ฝั่งคุณเจมส์ที่ฟังผมเล่ามาเป็นไงบ้างครับ
ผมว่าใครคือถ้าดูแล้วเนี่ยเครื่องนี้มันน่าจะเหมาะกับคนที่ 1อยากออกจากกาแฟสำเร็จรูปแต่ยังไม่อยากไปลึกสุดตัวแบบ slow bar เลยและมีตังค์ <chuckles> หรือคนที่แบบสนใจเรื่องกาแฟแหละมีอุปกรณ์อาจจะมีแบบ dripper หรือ Moka Pot หรือ AeroPress อยู่แล้วแต่ว่าพอต้องทำกินเองแล้วทำแบบนั้นไม่ได้ทุกวันบางครั้งหลายๆรอบไม่มีเวลาและมีเงิน <chuckles> ก็ซื้อ Nespresso ได้มันเป็นเหมือน gap ที่แบบปิด gap ตรงกลางระหว่างแบบกาแฟชงแบบสำเร็จรูปไปเลยกับแบบกาแฟสดที่คุณต้องมาบดชงล้างเอง
เนาะมันอย่างที่คุณเจมส์พูดผมว่ามันกึ่งกลางระหว่าง slow bar กับแบบตัวอ่ะ slow bar ก็ตาม เอสเปรสโซ่ก็ตามกับกาแฟสำเร็จรูปอ่ะมันช่วยคุณได้ มันทำให้วันนั้นเป็นวันที่ดีของคุณได้ในการกินกาแฟแก้วเนี่ย
อืม
เอาแบบง่ายๆนะ แต่ก็แลกมาด้วยทุนที่คุณต้องมีก่อน
อืม
ก็คิดว่าเป็นของขวัญ
คืออันเนี้ย คือปัจจัยอะที่จะทำให้มันคนไม่ค่อยกล้าซื้อเนี่ยผมฟังแล้วเนี่ยคือผมมองว่าเป็นเรื่องราคามากกว่ารสชาติอะไรอาจจะพอ compromise ได้ใช่ไหมยังพอแบบเออ
ใช่
โอเคแต่พอเห็นราคาแล้วแบบโอ้โฮต้นทุนมันคือถ้าใครคิดว่าแบบจะถูกกว่าการที่คุณไปซื้อกาแฟสดกินน่ะมันก็ไม่ไงอาจจะแพงกว่าด้วยซ้ำ
ใช่ๆ
เหมือนกับตอนที่ผมคิดตอนแรกไงเฮ้ยไปซื้อร้านทำไมชงเองดีกว่าถูกกว่าก็ตอนนั้นก็ไม่ถูกแล้วไง
แพงกว่าแพง
<chuckles> อันนี้ก็คือเป็นอีก step หนึ่งไปอีกก็คือแบบดีไม่ดีอาจจะแพงกว่าไปซื้อที่ร้านด้วยถ้าคุณต้องการกินใน
<laughs>
level ที่เท่าๆกันแล้วก็
ใช่ครับ
เมื่อมันเป็นแคปซูลแบบนี้แล้ว คุณทำอะไรกับมันไม่ได้แล้วไง เขาให้คุณกินแบบไหนคุณก็กินแบบนั้น
อืม อืม
อืม กาแฟชงคุณยังใส่กาแฟเพิ่มได้เลยอะ
อาจจะ <unintelligible> อืม อืมๆๆเฮ้ยจริงว่ะ
<chuckles> แต่อันนี้ก็คือคุณทำได้แค่แบบกดเพิ่มอีกแคปซูลหนึ่ง
เออไม่ได้คิดเลย เออก็กดขึ้นแคปซูลหนึ่งแล้วก็ใส่นมใส่น้ำตาลเองแล้วกันแค่นั้นที่ทำได้แต่กาแฟคุณ
เออ อืม
customize ไม่ได้แล้วมันอยู่ได้แค่เนี้ยแหละเออเนาะ
อืม
ผมว่าน่าจะประมาณนี้ถ้าของผมก็บอกว่าสู้เอสเปรสโซพอได้
เนาะ อา
อาจจะดีไม่เท่าแต่สู้พอได้พอฟัดพอเหวี่ยงเลย
<chuckles> อืม
สู้ slow bar ได้ไหมก็สู้ได้แลกมาด้วยความเร็วแต่กลิ่นไม่หอมเท่าแน่นอน
เออ
เออแต่รสชาติสัมผัสก็ยังพอไหว
เนาะก็ไม่รู้ว่า จะเหมาะกับใคร ถ้าใครฟังแล้วคิดว่า น่าสนใจอยากจะไปลองดูก็อย่างที่บอกครับ สยามพารากอนใช่ไหม
ใช่สยามพารากอนตรงชั้น2อยู่ใกล้กับ Godiva นี่ชี้เป้าไว้เลย
เออ
แต่ผมไม่ได้ติดแบรนด์
แน่นอนไม่ได้สปอนเซอร์อะไร <chuckles> เนสกาแฟนะครับ เล่าให้ฟังเฉยๆ
แค่ เราไม่มีสปอนเซอร์เลยเหรอครับเนี่ยยินดีนะครับบริจาคเป็น supporter
<chuckles> เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวบอกบัญชีไปหลังไมค์
แน่
ก็โอ้คุยมาสักพักเนาะวันสิ้นปีคุณเจมีอะไรอยากอวยพรไหมให้ listener หรือแฟนคลับของเรา
ก็ยังไงดี ก็ทุกคนเก่งมากที่ผ่านปีนี้มาได้นะครับ ปีนี้ก็หนักหน่วงพอสมควร หลายเรื่องหลายราวนะฮะ ก็อย่าเรียกว่าอวยพรเลย อวยพรดูแบบเป็นเรื่องให้แบบ <laughs> คนที่ดูมีอะไรเขาพูด
ดีๆเหรอ อ๋อ
นะ เอาเป็นว่าก็ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็ทุกคนเก่งมากที่ผ่านปีนี้มาได้ ปีหน้าก็สู้กันต่อเนาะ
อืม
หวังว่าอะไรๆมันจะดีขึ้นครับ
อา
คุณแบงค์ล่ะมีอะไรบ้าง
ครับก็อยากให้กำลังใจทุกคนจริงๆนะครับคือผมเชื่อว่าปี2020เนี่ยค่อนข้างเป็นปีที่ลำบากนะ
อืม
คือทุกคนต้องปรับตัวกันเยอะผมเชื่อเลยแล้วบางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังปรับตัวอยู่ก็ได้นะครับ
อืม
อยากให้กำลังใจทุกคนจริงๆอยากให้ทุกคนมีไฟไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามขอให้เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำขอให้คุณมุ่งมั่นในสิ่งที่คุณเป็นแล้วก็ศรัทธาในสิ่งที่คุณกำลังทำอะไรก็ตาม ผมเชื่อว่าถ้าคุณมีครบเนี่ยมีความเชื่อมั่นมุ่งมั่นแล้วก็ศรัทธาในสิ่งที่คุณทำทุกอย่างจะดีขึ้นแน่นอนครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
ครับ
เนาะโอ้โฮซึ้งเลยอะวันนี้
ดีเฉยเลย อะไรวะ <laughs>
<chuckles> มาในแนวไหนเนี่ย <chuckles> งั้นก็โอเคเนาะจากกันไปแล้วเดี๋ยว
สำหรับ
ตอนหน้าจะเป็นอะไร
อืม
เรากลับมาติดตามกันต่อนะครับสำหรับ Coffee Story Podcast ของพวกเราเนาะ
ครับ แล้วพบกันใหม่ episode หน้าครับ สวัสดีครับ